ก็มาดูเรื่องอ่านนี้ด้วยกันนะครับ Lots of people loved animals เขาบอกว่าคนเนี่ยนะครับที่ lots of คือจำนวนมาก loved มีความรัก animals คือรักสัตว์เนี่ยนะครับ but แต่ did you know that birds can be animals lovers too? แต่ว่าคุณเนี่ย know รู้นะครับ รู้ว่าอะไร birds นกเนี่ยก็ can สามารถที่จะเป็นนะครับ animals lovers นะครับ เป็นเป็นคนหรือเป็นสัตว์ที่ที่รักสัตว์ก็คือสัตว์รักสัตว์นะครับเขาเรียก animals lovers นะครับณตัวนี้เรากล่าวถึงอีกา too ด้วยนะ This is a story about a crow that care for a dog. นี่เป็นเรื่องราวหนึ่งเรื่อง about เกี่ยวกับ a crow นะครับก็คืออีกาตัวหนึ่ง that ซึ่ง care for นะครับดูแล a dog สุนัขหนึ่งตัว กริยาสามช่องอที่เราหาไปเนี่ยคือ know ตัวนี้นะครับ กริยาสามช่องคือ know ช่องสองคือ knew ช่องสามคือ known know knew known นะครับ ต่อไปย่อหน้าที่สองเนาะ A family in Africa had two pets. ครอบครัวหนึ่งในแอฟริกามีสัตว์เลี้ยงเพชรเนี่ยนะครับสองตัว had ตัวนี้กริยาหนึ่งคือ have หรือ has ช่องสองคือ had สามคือ had ก็คือมีสัตว์เลี้ยงคือ a crow อีกาหนึ่งตัว และ a puppy ลูกสุนัขหนึ่งตัว One day หนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ย the puppy ลูกหมา went away หายไป went คำนี้กริยาสามช่องคือ go went gone มันหายไป and did not come back นะครับ และก็ไม่ come back ก็คือกลับมานะครับ The family thought it was lost in the woods นะครับ เขาบอกว่า the family ครอบครัวก็ thought คิดว่าตัวมันเนี่ย was lost สูญหายใน the woods คือป่านะครับ thought ตัวนี้มาจากกริยาช่องหนึ่งคือ think ช่องสองคือ thought แต่กริยาสามช่องนั้นต้องแปลเหมือนกันนะครับ แปลว่าคิดคิดคิดนะครับ ต้องแปลเหมือนกัน พอ lost ตัวนี้มาจากคำว่า lose lost lost สูญหาย ขาดทุน หลงทาง ใน woods คือในป่านะครับ They were very sad พวกเขาเนี่ยเศร้ามาก They thought นะครับ พวกเขาคิดว่า they would never see their puppy again นะครับ อันนี้คืออะไรล่ะ พวกเขาคิดไว้ว่านะครับ พวกเขาเนี่ยก็อาจจะ never คือไม่เคย see พบหรือเจอ puppy ลูก puppy หรือลูกหมาของพวกเขาอีก again คืออีกนะครับ อันถัดมานะครับ About that time ในเกี่ยวกับหรือช่วงเวลาตอนนั้น the people saw that the pet crow was eating in a funny way คนเนี่ย saw ก็ไปได้เห็น that คือว่า the pet crow ก็คืออีกาเลี้ยงนะครับ pet crow อีกาเลี้ยงเนี่ย เอาคนเอามาเลี้ยงเนี่ยนะครับ was eating กินนะครับ ใน way หนทางที่แปลกๆ ตลกตลก funny นะครับช่องสอง see ตัวนี้ มันมาจาก see saw แล้วก็ seen ที่แปลว่าพบ เจอ หรือเห็น The crow อีกา did not มันไม่ eat คือมันไม่ได้กิน its whole dinner ไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้กินข้าวแบบ whole คือทั้งหมด eat ตัวนี้คือกินนะครับ not ก็คือไม่ eat เมื่อเป็นกิริยาสามช่อง eat ate eaten คำนี้แปลว่ากิน At one time ณเวลาหนึ่งหนึ่ง It would มันก็คงจะ take มันก็จะเอาหรือหยิบ a piece of food อาหารหนึ่งชิ้นคำนี้แปลว่าชิ้น a คือหนึ่งจำนวน take แปลว่าหยิบ จับ นำ พา หรือเอา take took ช่องสามคือ taken หยิบ จับ นำ พา เอา and fly away แล้วก็บินไปนะครับ Then ถัดจากนั้น the crow อีกาเนี่ย would ก็จะ come back กลับมา and และ do it again และทำมันอีก ฉะนั้น come เมื่อเป็นกริยาสามช่องคือ come ช่องสอง came ช่องสาม come so ดังนั้น they went after went after คือตามไป ตามอะไร the bird คืออีกาตัวเนี้ย to เพื่อที่จะ see ไปเห็นว่า what it was up to เอ่อมันเกิด ตัวนี้เกิดอะไร แล้วตัวนี้ up คือขึ้นรวมกันทั้งหมดแปลว่าเกิดอะไรขึ้น เว้นคำนี้นะครับ เมื่อเป็นกริยาสามช่อง มันคือคำว่า go เว้น gone นะครับ เมื่อเป็นกริยาสามช่อง go เว้น gone The crow led the people into the woods. อีกาเนี่ยนะครับมัน led ได้นำนะครับตัวนี้คือนำ people คือคน into เข้าไปสู่ the woods คือป่าไม้ คือนำคนเข้าไปในป่านะครับแป๊บนึงคือนำคนเข้าไปในป่านะครับอ่าตอนนี้ไอไอ feed เนี่ยนะครับ มันก็จะไปตรงกับ feed fed fed ที่แปลว่าอะไรนะ ป้อนอาหารคำนี้นะ เมื่อเป็นกริยาสามช่อง อันนี้นำนะครับ อันนี้แปลว่านำสักครู่ฮะ อันนี้แปลว่านำ ตัวนี้คือนำ lead led led นำ นะครับ ก็นำคนเข้าไปในป่า there ที่นั่นคือในป่าเนี่ย they found พวกเขาได้พบ the puppy ลูกหมา with ด้วยกับ its legs ขาของมันอยู่ใน a trap กับดักนะฉะนั้นอันนี้ lead ไปแล้ว อันนี้กริยาสามช่องเนี่ยนะครับ แปลว่าพบหรือเจอนะครับ ต้องใช้อะไรนะ find found found พบหรือเจอนะครับ find found found. The crow อีกา had fed ป้อนนะครับ The dog ป้อนอาหารให้หมาเนี่ย and kept it alive คำนี้ต้องแปลรวบ แปลว่ารักษาให้มีชีวิต for รวมเวลาแล้ว six day หกวันนะ fed ตัวนี้แปลว่าป้อนอาหาร พอผันเป็นกริยาสามช่องคือ feed fed fed แปลว่าป้อนอาหารนะครับ until จนกระทั่ง help การช่วยเหลือ came การช่วยเหลือมา อืม หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม